ท่านนายกพูดถึงเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบประชาชน ในแง่ของการดูแลผู้บริโภคสคบหลังๆก็เริ่มเห็นออกมาทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ
จุดไหนที่ท่านนายกคิดมองว่าสคบควรต้องเข้ามาทำหน้าที่มากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ความจริงแล้วเนี่ยหลักที่จะดีที่สุดต่อไปเนี่ยนะครับซึ่งกำลังมีการผลักดันกฎหมายอยู่ก็คือเวลาที่เรามีองค์กรอิสระในเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับตรงนั้นนะครับองค์กรนี้ซึ่งมันมีการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยมันจะใกล้ชิดอยู่กับสภาพความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะสามารถเข้ามาช่วยได้นะครับหลักใหญ่เนี่ยก็คือเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
อืม
นะครับผมคิดว่าถ้าประชาชนมีข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบได้น้อย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมองเห็นลู่ทางโอกาสการแข่งขันอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับแล้วก็พอพูดถึงเรื่องผู้บริโภคเนี่ยก็จะเห็นว่าความตื่นตัวเนี่ยไปทุกเรื่องเลยนะครับเวลานี้เรื่องกฎหมายของหมอ
สาธารณสุข
ก็เป็นมาจากปัญหาตรงนี้แหละครับว่า ระยะหลังเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคนไข้กับหมอนี่ก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปนะครับ
มีฟ้องร้องกันบ่อยขึ้น
มีฟ้องร้องกันนะครับกลายเป็นว่ามองว่าเป็นเรื่องของสิทธิ
อืม
นะซึ่งความจริงก็ต้องเห็นใจวิชาชีพเขามากนะครับเพราะทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าไปหาหมอเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องรักษาได้เสมอไป
ครับ
นะครับแต่บางครั้งนี่ก็อาจจะมีความผิดพลาดอันนี้ก็ต้องรักษาสิทธิ์ของของตัวคนไข้หรือในฐานะผู้บริโภคนะครับเราไม่อยากใช้คำนี้แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องมองในมุมนั้นทีนี้ความพยายามในขณะนี้ที่ทำกฎหมายเนี่ยความจริงเนี่ยเจตนาดีนะครับแล้วก็จริงๆทั้งฝ่ายคนไข้ทั้งฝ่ายหมอเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเจตนาที่ดีก็คือว่า
ครับ
แทนที่สมมุติว่าเราไปหาหมอปรากฏว่ามีปัญหากลับมาเนี่ยเราจะไปฟ้องหมอ เราก็อยากจะมีกองทุนกลางเนี่ย
ครับ
นะครับใครมีปัญหาก็ไปยื่นร้องเรียนตรงนั้น
ที่กองทุนนี้
ที่กองทุนกองทุนเขาก็จะ ชดเชยเบื้องต้นให้ถ้าเห็นว่ามันมีเหตุมีผล
ครับ
นะครับแล้วก็จะพยายามที่จะบอกว่าในการยื่นตรงนี้ให้เนี่ยมาไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความอะไรต่างๆได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปเป็นคดีขึ้นศาลแล้วก็รุงรังแล้วไปกระทบกับตัวผู้ประกอบวิชาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเจตนากฎหมายนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเจตนาที่ต้องการที่จะช่วยทุกฝ่าย
ครับ ครับ อืม
นะครับให้ให้ให้เข้ามาเอาปรองดองสมานฉันท์ก็ได้นะครับปัญหามีอยู่ว่าไอ้ข้อรายละเอียดนะตามบทมาตราต่างๆเนี่ยยังเห็นไม่ค่อยตรงกัน
ครับ อืม
นะครับและอย่างเช่นทางทางกลุ่มหมอเนี่ยก็บอกว่าตัวคณะกรรมการที่มาทำงานตามร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยยังไม่มีตัวแทนของฝ่ายเขาผมก็บอกอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็มาแก้ในรายละเอียดได้และผมก็ตั้งใจจะเชิญทางกลุ่มองค์กรที่เขาเคลื่อนไหวผลักดันกฎหมายฉบับนี้มาคุยว่าขอให้ยอมรับหลักการในการที่จะไปแก้เรื่องนี้ในสภาแล้วก็ตกลงกันนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ขัดแย้งกันเรื่องนี้นะครับแล้วก็บอกคุณหมอไปแล้วว่าผมไม่อยากให้แต่งดำหรอก
ครับ แต่แต่งไปแล้ว
เออก็ก็ ก็สุดแล้วแต่นะครับก็เป็นสิทธิ์นะแต่ว่าผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกระบวนการพูดคุยอยู่นะครับท่านประธานวิปเองเนี่ยท่านก็ทราบประเด็นเป็นอย่างดีเพราะท่านก็เคยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
ครับ อืม ครับ
นะครับท่านก็บอกแล้วว่าท่านก็จะยังไม่เร่งรัดในเรื่องนี้จนกว่ามีข้อตกลงร่วมกันว่าอะไรที่จะต้องปรับปรุงในกฎหมายฉบับนี้แล้วก็กระบวนการในสภาก็จะเป็นผู้ดูแลตรงนี้เอง
ท่านนายกมองว่ายังยังยังพอมีเวลาที่จะพูดคุยกันได้
ต้องพูดคุยกันครับคือยังไงก็ต้องพูดคุยกันนะครับอย่าลืมว่าไม่มีกฎหมายฉบับนี้นะครับเราก็มีปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องที่เป็นความขัดแย้งนะครับระหว่างทางทางคนไข้ซึ่งบอกว่าไม่ได้รับความ
อืม
เป็นธรรมหรือได้รับความเสียหายแล้วก็มีการไปฟ้องร้องกันแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมันไม่ต้องเยอะนะครับมันมีแค่คดีสองคดีเนี่ยมันกระทบขวัญกำลังใจของของหมอนะครับจนบางคนตกใจเดี๋ยวนี้บอกไม่ค่อยอยากเป็นและกลัวว่าเป็นแล้วถูกฟ้องร้องแต่ซ้ำร้ายที่สุดก็คือว่าถ้าหากว่ามีความหวาดกลัวกันเนี่ย
ครับ ใช่
การปฏิบัติของของแพทย์เนี่ยก็จะคล้ายๆป้องกันตัวเองไว้ก่อน
ครับ
นั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนหลังเนี่ยส่งต่อกันมากขึ้น
จากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่ากังวลว่ากรณีอย่างนี้ความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงมันมีเดี๋ยวกลายเป็นว่าถูกฟ้องร้องอย่างนี้ในที่สุดโทษตกอยู่กับทางคนไข้เอง
มีปัญหาหรือเปล่า ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะอาจจะรับระหว่างส่งต่อเลยยิ่งมีปัญหามากขึ้นหรืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ถึงอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ย
จะมีปัญหา
ทุกคนเห็นตรงกันอยู่แล้วนะครับว่าต้องเข้าใจวิชาชีพต้องเข้าใจสถานการณ์ความเป็นจริงในเรื่องการรักษาพยาบาลว่าความเสี่ยงมันมีนะครับแต่แน่นอนที่สุดครับถ้าหากว่ามี เหตุที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดการประมาทอะไรต่างๆก็ควรที่จะดูแลชดเชยรักษาสิทธิ์ของคนไข้
ครับ
นะครับมาร่วมกันทำตรงนี้ดีกว่านะครับอย่าไปขัดแย้งกันเลยว่าโอ้ต้องต้องต้องล้มกฎหมายหรือต้องดันกฎหมายนะครับมันมี
ครับ
กติกาตรงกลางๆอย่างที่พยายามทำอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
ครับผมเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างเหลือน้อยพอสมควรคงจะมาถึงคำถามท้ายๆนะครับว่าในแง่ของถึงแม้ว่าค่าครองชีพท่านนายกจะเบาใจลงระดับหนึ่งแต่ว่ามาตรการลดค่าครองชีพที่มีการยืดระยะเวลาออกไปยังจำเป็นจะต้องดูแลพิจารณาอะไรเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่าในช่วงต่อจากนี้ครับ
คือขณะนี้เนี่ยที่เราทำอยู่นะครับมันก็จะมีเรื่องก๊าซหุงต้ม
ครับ
นะครับซึ่งความจริงวันหนึ่งก็อาจจะต้องมาคุยเรื่องนี้ยาวเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องของทั้งระบบ
อืม
แก๊สหุงต้มเนี่ยผมก็มีจุดยืนมาตลอดว่ามันเป็นทรัพยากรซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเป็นของคนไทยทุกคนนะครับ
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในประเทศเราและปริมาณที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอต่อการดูแลภาคครัวเรือนและภาค ขนส่ง
ครับ
นะครับในการที่จะให้ใช้ในราคาที่เราเห็นว่ามันเหมาะสมนะครับไม่มีใครมาใช้เล่นนะครับแก๊สหุงต้มเนี่ย
ของจำเป็นทั้งนั้น
มันตามความจำเป็น
ครับ
นะครับอย่างนี้ก็คงจะมีการยืดออกไปนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาที่ผ่านมาต้องไปชดเชยเนี่ยผมว่าจะเปลี่ยนระบบการบริหารจัดการนะครับว่าในส่วนที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมให้ไปซื้อในราคาตลาดนะครับถ้าเรา
อืม แบ่งเป็นสองตลาดเป็นสองราคา
ถูกต้องถ้าไปครับถูกต้องครับ
อืม
ส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นค่าไฟนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาเพราะว่าภาระค่อนข้างเยอะ
ครับ
ว่าตรงนี้จะทำเป็นลักษณะที่เป็น บริการที่ มีการจัดงบประมาณไว้แน่นอนไหมหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเห็นว่ามีความจำเป็นนะครับส่วนรถไฟนะครับก็เช่นเดียวกันส่วนรถเมล์เนี่ยก็จะมาพันกับอีกหลายๆเรื่องนะครับขณะนี้เนี่ยการที่เรากำลังจะต้องทบทวนเรื่องของรถเมล์ฟรีเนี่ยในสิ้นปีนะครับก็จะไปดูแนวคิดว่าจะทำยังไงเพราะว่าถ้าถ้าเดินอันนี้ต่อนะครับก็จะไปกระทบกับแผนเรื่องของ
ครับ อืม
เอ็น จี วี เรื่องอะไรต่างๆซึ่งขณะนี้ยังไม่มีข้อยุตินะครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวโครงการที่จะทำรถเมล์ เอ็น จี วี เนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่มากนะครับคอรอมอเนี่ย กำหนดเงื่อนไขไปว่าจะต้องไปแก้ตัวองค์กรนะครับเพราะว่าถ้าใช้ระบบตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้อง มีการ early retire พนักงานอะไรต่างๆ ซึ่งยังทำไม่ได้นะครับเมื่อยังทำไม่ได้ก็เดินไม่ได้
ครับ ครับ คงเป็นคำถามสุดท้ายนะครับว่ากังวลหรือเปล่าว่ามาตรการลดค่าครองชีพถ้าทำต่อไปกับข้อสังเกตของนักวิชาการว่ามันจะเป็นมีปัญหาต่อวินัยทางการคลังของรัฐบาลเองในอนาคตครับ
คือเราจะระวังสองเรื่องนะครับหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีมาตรการอะไรในลักษณะนี้เหมือนกับที่พูดคุยมาตลอดก็คือว่าต้องไม่ไปฝืนตลาดจนเกิดปัญหานะเช่นทำให้ของขาดบ้างทำให้เกิดตลาดที่ไม่ถูกไอ้ของที่ไม่ถูกกฎหมายอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยทุกเรื่องยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้เนี่ยทั้งทั้งนโยบายที่เป็นการลดค่าใช้จ่ายก็ดีทั้งนโยบายที่เป็นการสร้างระบบสวัสดิการที่กำลังจะเกิดขึ้นมาก็ดีเนี่ยนะครับเราจะประเมินตลอดเวลาว่าภาระงบประมาณเป็นเท่าไหร่
ครับ
แล้วเราก็จะมองไปข้างหน้าด้วยนะครับเพราะอย่างบางเรื่องเนี่ยอย่างสมมติเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดูเฉพาะตอนนี้ไม่ได้ต้องดูไว้ว่าอีกสิบปีข้างหน้าคนสูงอายุจะเป็นจำนวนเท่าไหร่
ครับ อืม
นะก็ยืนยันเลยครับว่าตรงนี้ให้มีการศึกษาอย่างละเอียดนะครับแล้วเราก็จะไม่ดำเนินการจนกระทั่งทำให้การเงินการคลังมีปัญหาและผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยเราน่าจะอุ่นใจขึ้นนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยจากการที่เราบอกจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นเนี่ยเราอาจจะต้องกู้เงินถึงแปดแสนล้านตอนนี้เราบอกกู้แค่สี่แสน
ครับ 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 ไม่ถึงแล้ว
นะครับและเศรษฐกิจก็ปรับตัวขึ้นมาดีพอสมควร
ครับ
นะครับปีนี้เดิมเรานึกว่าจะต้องขาดดุลก็ประมาณสามแสนกว่าล้านเอาเข้าจริงเก็บรายได้เกินเป้าสองแสนกว่าล้าน
อืม ครับ
ก็ขาดดุลอาจจะไม่ถึงแสนล้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นฐานะทางด้านการเงินการคลังเนี่ยความจริงต่างประเทศที่หลายคณะมาเยี่ยมผมตอนนี้เนี่ยอิจฉาประเทศไทยมากนะฮะเห็นตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเห็นตัวเลขหนี้ต่อ จี ดีพี
จี ดีพี
เนี่ยครับเขาอิจฉามากแล้วก็อัตราการว่างงานนะครับเพราะที่อื่นเนี่ยเศรษฐกิจยังฟื้นไม่เร็วเท่าเรา
ครับ
นะครับคนว่างงานก็เยอะกว่าเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจหลายประเทศตอนนี้เนี่ยหนี้เขาสูงมาก
อืม
จนเขาไม่มีช่องในการที่จะกระตุ้นเพิ่มเติมเกิดอะไรขึ้นแต่ของเราขณะนี้เนี่ยถือได้ว่าอยู่ในจุดที่สามารถที่จะมีการสำรองได้นะครับแผนสำรองที่จะต้องใช้การกระตุ้นเพิ่มเติมก็ทำได้ไม่กระทบกระเทือนเสถียรภาพ
ครับ ครับผมก็คงชัดเจนนะครับในแง่ของข้อมูลเรื่องของค่าครองชีพต่างๆ เวลาของผมแล้วก็เวลาของรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ก็หมดลงไปพร้อมกันนะครับผมและท่านนายกคงจะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าเราจะลากันไปด้วยสกู๊ปรวบรวมความคิดเห็นของประชาชนจากโครงการ หก วัน หกสิบสาม ล้านความคิดมาสะท้อนมุมมองต่างๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเราสองคนลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
ร่วมเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทย เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของคนไทย
จากการเปิดรับฟังความคิดเห็นทำให้นายทัศนัยไกรถิ่น ประชาชนจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ได้โทรศัพท์เข้ามาร้องเรียน ปัญหาการติดเครดิตบูโร ที่ส่งผลให้นายทัศนัยไม่สามารถกู้เงินเพื่อนำมาลงทุนประกอบธุรกิจได้
การที่ผมติด ปัญหาหนี้กับบัตรเครดิต แล้วทีนี้ผมก็ ไปปิดบัญชีกับแบงค์เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไปทำขอกู้อีก ก็ไม่สามารถที่จะกู้ได้เพราะแบงค์จะล็อก ล็อกเอ่อให้ผมเนี่ย ไม่ไม่ไม่ให้ทำนิติกรรมเขาหกเดือน แล้วหลังจากนั้นก็พ้นหกเดือนแล้วก็เนี่ยนะ ก็ไปทำเรื่องกู้อีก ก็ไม่ผ่านอีก เพราะว่า ชื่อผมเนี่ยไปติดอยู่ในแบ็คลิสต์นะของเครดิตบูโรเนี่ยสามปี ครับ ผมก็เลย เอ๊ ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถามว่านี่มันคืออะไร นะ
โดยนายทัศนัยอยากให้รัฐบาลมีการทบทวนและแก้ไขกฎหมายอีกครั้ง
นี่ถึงนายกอภิสิทธิ์ด้วยนะครับว่า คนที่เป็นหนี้เนี่ยมันเดือดร้อนขนาดไหนนะเอาเอาไปว่า พยายามให้ กระทรวงการคลังเนี่ยนะมาทบทวนกฎหมายไอ้เนี่ยเครดิตบูโรเนี่ย นะ ว่าเออจะแก้ไขกันยังไงจะ ให้ประชาชนเนี่ย ลดความเดือดร้อนลงมา
สุภาวดีเนียมทอง รายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ รายงานจากจังหวัดเพชรบุรี
ในทุกๆวันครูสุเนศบุญประสานหญิงวัย สามสิบห้า ปี ชาวบ้านด่านชัยพัฒนาหมู่ที่ แปด ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว ต้องใช้เงินอย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อย บาท ในการจับจ่ายเลือกซื้อกับข้าวจากรถขายของที่วิ่งมาจำหน่ายในหมู่บ้าน โดยกับข้าวที่ครูสุเนศต้องจับจ่ายใช้สอยเป็นประจำ คือไข่ไก่ หมูสามชั้นและผัก เพื่อนำมาประกอบอาหารให้พ่อและแม่รับประทานก่อนเดินทางไปสอนหนังสือ ซึ่งทั้งพ่อและแม่อายุมากแล้ว ไม่สามารถประกอบอาชีพได้แล้ว โดยเฉพาะแม่มีโรคเบาหวานรุมเร้าอยู่ ทั้งๆที่ครูสุเนศได้แบ่งเงินเดือนส่วนหนึ่งจากการประกอบอาชีพครูที่ได้รับเดือนละ เจ็ดพัน บาท มาเป็นทุนในการเปิดร้านขายของชำเล็กๆที่บ้าน เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งของการเพิ่มรายได้ค้ำจุนครอบครัวแล้ว แต่ครูสุเนศก็ต้องประสบกับปัญหายอดจำหน่ายลดลง ต้นทุนในการซื้อสินค้าเข้าร้านเพิ่มขึ้น เนื่องจากราคาสินค้าแต่ละชนิดมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะไข่ไก่ที่มีราคาแพงกว่าทุกๆปี จนชาวบ้านไม่สามารถซื้อไปประกอบอาหารได้ ครูสุเนศจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นให้นายกรัฐมนตรีฟัง ตามโครงการ หก วัน หกสิบสาม ล้านความคิด ซึ่งก็โชคดีที่ได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีโดยตรง และได้รับขวัญกำลังใจในการต่อสู้กับปัญหาที่ประสบอยู่
ให้อยากให้รัฐบาล เอ่อ ช่วยปรับราคาสินค้าให้ถูกลงให้เหมือนกับเหมือนเดิมเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาค่ะ ก็ไม่ต้องแพงมากแต่ว่าถ้าสินค้าแพงก็ ก็ต้องหารายได้ให้เขาเพิ่มให้เขาอะค่ะ ให้เขามีรายได้ใน ในท้องถิ่นในชุมชนหรือไม่ก็หางานให้คนที่ตกงานที่ว่างงานทำ
แม้ในเดือนหน้าครูสุเนศจะต้องประสบกับอีกปัญหาใหญ่ของการหมดสัญญาจ้างการเป็นครู รายได้หลักที่เคยได้รับจากการสอนหนังสือเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทจะหมดลง แต่ครูสุเนศก็ยังเชื่อว่าปัญหาที่ตนประสบนั้นไม่หนักเท่ากับปัญหาของประชาชนคนหาเช้ากินค่ำที่กำลังประสบกับปัญหาสินค้าราคาแพงในขณะนี้ และครูสุเนศก็เชื่อมั่นว่ารัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีคนนี้จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคนไทยทุกคนได้ในเร็ววันนี้
นายสุดใจสุดผู้ทองวัย เจ็ดสิบสาม ปี อาศัยอยู่ที่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันคุณลุงสุดใจดูแลกิจการร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับบุตรสาว ประกอบกับเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างสม่ำเสมอ และเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นตามโครงการ หก วัน หกสิบสาม ล้านความคิด เพื่อร่วมเดินหน้าประเทศไทย คุณลุงสุดใจเสนอแนะว่าในการเลือกตั้งทุกชนิด รัฐบาลควรช่วยเหลือเรื่องค่าเดินทาง และค่าอาหารตามความเหมาะสมให้กับประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อจะได้เท่าเทียมกับราชการที่เดินทางไปสัมมนา ซึ่งสามารถเบิกค่าเดินทาง ค่าที่พัก และค่าอาหารได้ ทั้งนี้จะได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน นำไปสู่การปรองดองที่ดี และคาดว่าวิธีนี้จะช่วยขจัดปัญหาการซื้อเสียงได้
จ่ายเงินค่าเดินทางค่าอาหารให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งทั้งหมด คนละห้าร้อยบาทนี่เป็นข้อเสนอของกระผมนะครับส่วนรัฐบาลจะคิดยังไงก็อีกเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับผมคิดว่าหลังจากการเลือกตั้งพรรคใดที่ได้สส มากก็จะตั้งรัฐบาลบริหารประเทศต่อไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตส่วนพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านจนครบวาระสี่ปี ทีนี้การจ่ายเงินเพราะจะเน้นลงไปด้วยว่าผมจะเน้นไปด้วยว่าการจ่ายเงินนะครับต้องจ่ายในที่ ที่เลือกตั้ง นะครับโดยให้กกตเป็นคนจ่าย
นี่คือหนึ่งใน หกสิบสาม ล้านความคิดของคนไทย ที่ต้องการประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและมีความเท่าเทียมกัน เพื่อความสมานฉันท์ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ชยานนท์จันเพ็งถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ รายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ รายงานจากจังหวัดปทุมธานี
ร่วมเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยเพื่อความสุขที่ยั่งยืนของคนไทย